อุ้ยโอ้โหช่อนช่อน อยู่ริมริมบอล โอ้โห <laughs> ผมหันกล้องมาทางนี้ครับกัดแบบเต็มเต็มคำเลยโอ้ ช่อนนะครับ อย่าอย่าอย่าไม่นะ อ๋อ เป็นปลาช่อนนะครับโอ้ ร้อนมากๆครับ ตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้ปลาครับตอนบ่าย เดี๋ยว ไปต้องร่มๆก่อน นะครับ เป็นอ๊อดจั้มนะครับผม กัดเข้า เต็มๆเลยนะครับนี่ครับ สองตะขอนะครับผมเข้าเต็มปากเลย อ่าตอนนี้หลุดยากครับ <laughs> ก็ แดดมันร้อนนะครับแล้วก็ น้ำเนี่ยค่อนข้างสีน้ำค่อนข้างขุ่นนะครับผมก็จะใช้เหยื่อที่มันมีเสียงนิดนึงครับมีเสียงเพื่อที่จะเรียกให้ปลามันมันขึ้นมามาดูเหยื่อเรานะครับมาสนใจเหยื่อ แล้วก็กัดเหยื่อนะครับ ได้ผลครับ ก็ใช้เวลาตื้ออยู่พักใหญ่ครับตีซ้ายทีขวาที ตีสลับกันไปสลับกันมาครับก็โดนจนได้ครับช่องช่องนี้มันจะเป็นปากช่องครับนี่ครับ เป็นช่องเล็กๆเข้าไปแล้วก็คลองใหญ่นะครับแล้วก็มีช่องคลองเล็กเข้าไปส่วนมากปลามันก็จะอยู่ตามปากเนี่ยครับมันมาหากินลูกปลานะครับ ลูกปลาว่ายเข้าว่ายออก หายเหนื่อยครับ นะครับ กับอ๊อดจั้มนะครับ โอเค ได้ผลครับอ่า หายเหนื่อยครับผม ตีเล้าไปแล้วมานะครับอ๊อดจั้มใช้งานง่ายนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่เนี่ย ตีไปแล้วก็กอสายกลับมาเฉยๆนะครับพอเวลาปลามันกัดก็ตวัดกันนะครับแค่นั้นครับ อ๊อดจั้มครับ มันอุ้ยไม่อยู่ โหกัดอยู่ข้างในนู่น ตัวไม่โต กัดอยู่ด้านในนะครับ ด้านในลึกๆนู่น กาดแตกนะแต่ไม่ติด วิ่งอยู่แล้วคราวนี้อยู่แล้ว อยู่แล้วครับคราวนี้ หลอกล่อกัดจนได้นะครับ ติดสวะอยู่นะครับเดี๋ยวก่อน หลังลากมา เข้าเต็มๆครับดิ้นขนาดนี้ยังไม่หลุดแสดงว่าติดเต็ม อ๋อติดใต้คางเนี่ย น่าจะติดใต้คาง ติดใต้คางจริงด้วยครับมันเข้ามาโฉบเหยื่อแล้วก็ติดใต้คางนะครับ ลมๆ ร้อนหลาย ห้อนหลาย นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามาโฉบเหยื่อแล้วก็ติดใต้คางนะครับเนี่ย คือมันเข้ามาโฉบแต่ว่าปากมันคาบไม่โดนเหยื่อนะครับแล้วก็ คางมันเนี่ยมาเกยตัวเบ็ดแล้วก็กาดแตกนะครับแล้วก็ติด นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ถือว่า ฟุกนะครับเพราะว่า มันกัด <laughs> ไม่เข้าปากนะครับ โอเคอ๊อดจั้มครับตีย้ำๆนะครับเดี๋ยวก็โดนนะครับ ตรงเนี้ยมันกัดผิดผมทีหนึ่งละคราวนี้เรา เราได้เปรียบครับ เพราะว่าเรารู้ว่ามันมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ตีย้ำๆเข้าไปครับ ย้ำแล้วลากช้าๆตรงที่มันอยู่นะครับ เนี่ยลากลากไปลากมา เดี๋ยวก็กัดนะครับ แต่ถ้าลากนานมากมันไม่กัด เราก็เปลี่ยนที่อื่นก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าตีไปนานมากแล้วมันไม่กัดเนี่ยแสดงว่ามันไม่เอาแล้วนะครับ ถ้ามันจะเอาถ้ามันจะกัดอีกซ้ำอีกทีนึงเนี่ย ตีไม่กี่ไม้ครับ เดี๋ยวมันก็กัด เนี่ยครับ อ๊อดจั้มครับผม สุดยอดมาก <laughs> สายทีตีน้ำดัง ระวังขาดครับผม